วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายนคร บุตรดีวงศ์ พาณิชย์จังหวัดศรีสะเกษ มอบหมายให้กลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า ร่วมกับสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดเขต สองถึงห้า สุรินทร์ นำโดยนางสาวพิมพ์ปวีเจิ้งกลิ่นจันทร์ นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการพิเศษ หัวหน้ากลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้า นายทัศนัยสายแสงจันทร์ หัวหน้าสำนักงานสาขาชั่งตวงวัดเขต สองถึงห้า สุรินทร์ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่ร่วมกันตรวจสอบเครื่องชั่ง และการปิดป้ายแสดงราคา ณ ตลาดหอมแห่งใหม่ ตำบลน้ำคำ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางการค้า และป้องกันการถูกเอารัดเอาเปรียบจากการใช้เครื่องชั่งตวงวัดที่ไม่ถูกต้อง ผลการตรวจสอบดังนี้ หนึ่ง ตรวจสอบเครื่องชั่งของผู้ค้าพบว่าเครื่องชั่งมีความถูกต้องเที่ยงตรงจำนวน สามสิบหก เครื่อง สอง ตรวจสอบการปิดป้ายแสดงราคาพบว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่มีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายปลีกชัดเจน สาม สถานการณ์ราคาหอมแดง หอมปึงราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท หอมมัดจุกเล็กราคากิโลกรัมละ สามสิบถึงสี่สิบห้า บาท หอมมัดจุกกลางราคากิโลกรัมละ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า บาท สินค้ามีเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคทั้งค้าส่งและค้าปลีก ทั้งนี้พนักงานเจ้าหน้าที่ได้เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายให้ผู้บริโภคเห็นอย่างชัดเจน และจำหน่ายสินค้าให้ตรงตามป้าย รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ประกอบการปฏิบัติตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และประกาศกกรฉบับที่ หกสิบห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องการแสดงราคาสินค้าและค่าบริการ ลงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างเคร่งครัด เพื่อป้องปรามไม่ให้การเอาเปรียบผู้บริโภค ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า กักตุนสินค้า หรือปฏิเสธการจำหน่าย